ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โพลกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 29 มิถุนายน 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ เปิดผัง 11 ตัวจริงทีมชาติไทยชุดใหญ่มาโน่ โพลกิ้งลุยฟุตบอลคิงส์คัพครั้งแรกเป็นยังไงไปชมโดยทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาโน่ โพลกิ้งเตรียมทำภารกิจสำคัญฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนกันยายนและศึกฟุตบอลคิงส์คัพ 2022 ซึ่งจะเป็นการคุมทีมชาติไทยลุยรายการนี้เป็นครั้งแรกของมาโน่ โพลกิ้งจะมีการเชิญ 3 ทีมแกร่งทีมอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งโลกที่สูงกว่าทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันโดยเปิดผัง 11 ตัวจริงทีมชาติไทยชุดใหญ่มาโน่ โพลกิ้งลุยฟุตบอลคิงส์คัพครั้งแรกเป็นยังไงไปชมกันได้เลยเริ่มจากผู้รักษาประตูจะเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินจากทางบุรีรัมย์ต่อมาตำแหน่งกองหลังก็จะเป็นนิโคลัสมิเกลสันจากทางโอเดนเซ่เดนมาร์กโจทางเข็มดีจากทางโอเดนเซ่บีเคเดนมาร์กมอนเนลชอมเบียจากทางทรูแบงคอกธีรทรบุญมาทันจากทางบุรีรัมย์ส่วนกองกลางก็จะเป็นธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรจากทางเลสเตอร์ซิตี้พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลจากทางเชียงรายเบนจามินเจมส์เดวิสจะเป็นทางออกฟอร์ดยูไนเต็ดชนาธิปสงกสินจากคาวาซากิฟรอนตาเล่และสุภโชคสารชาติจากฮอกไกโดคอนเซสโปรส่วนกองหน้าก็จะเป็นสุพนัทเหมือนตาจากทางบุรีรัมย์ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นคาดการณ์11ตัวจริงนะฮะของทีมชาติไทยที่ดูแล้วเนี่ยอาจจะใช้ชุดนี้เป็นชุด คิงส์คัพ ก็เป็นได้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เปิดสถิติ2แข้งทีมชาติไทยสุภโชคและก็ชวัฒน์ก่อนจะย้ายสู่ญี่ปุ่นค่าตัวพุ่งสถิติเจ๋งทั้งคู่เลยนะ โดยเปิดผลงาน2นักเตะไทยที่กำลังถูกจับตามองว่าเตรียมจะลงสนามครั้งแรกบนเวทีเจลีกลีกสูงสุดของทางญี่ปุ่นทั้งทางสุภโชคสารชาตินายกทีมชาติไทยที่ปัจจุบันเปิดตัวเป็นร่วมทีมกับทางฮอกไกโดคอนซาเลสโปโรส่วนชวัฒน์วีรชาติมิดฟิลด์ทีมชาติไทยเปิดตัวร่วมกับทางทีมเซเลโซโซกาซึ่งทั้งคู่ต่างก็เลือกที่จะสวมเสื้อเบอร์ 49 ให้กับต้นสังกัดใหม่ที่ญี่ปุ่นในครั้งนี้ซึ่งทางสุภโชคสารชาติมีมูลค่าค่าตัวก่อนจะเปิดตัวเข้าสู่ทีมญี่ปุ่นอยู่ที่ 600,000 ยูโรหรือราวประมาณ 22.44 ล้านบาทส่วนชวัฒน์วีรชาติมีมูลค่าก่อนจะเปิดตัวร่วมทีมญี่ปุ่นอยู่ที่ 2.5 แสนยูโรหรือราว 9.3 ล้านบาทในครั้งนี้ที่สำคัญเมื่อเปิดสถิติของทั้งคู่ในฤดูกาลที่ผ่านมาบอกได้เลยว่าสองนักเตะทีมชาติไทยเจ๋งไม่แพ้กันโดยสถิติของทางสุภโชคสารชาติผลงานกับทางบุรีรัมย์ลงสนามไปทั้งสิ้น 26 นัดยิงไปถึง 5 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ส่วนผลงานกับทางทีมชาติไทยลงสนาม 7 นัดยิงไปทั้งหมด 3 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ส่วนชวัฒน์วีรชาติผลงานกับทางบีจีปทุมลงสนาม 30 นัดยิงไปถึง 3 ประตูทำไปอีก 7 แอสซิสต์ส่วนนำทีมชาติไทยลงสนาม 5 นัดยิงไปถึง 1 ประตูในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ สะเทือนไทยลีกลำพูนเซอร์ไพรส์เปิดตัวกองกลางเชิงสูงทีมชาติชุดใหญ่ร่วมทัพนะ โดยการนี้ทางโควต้าเอเชียนะฮะเมื่อทางราชันโคขาวประธานสโมสรลำพูนวอริเออร์เปิดตัวโมฮัมเหม็ดออสมานกองกลางทีมชาติซีเรียลูกครึ่งเนเธอร์แลนด์จากทางสปาร์ตารอตเทอร์ดัม ลำพูนวอริเออร์น้องใหม่ไทยลีกบรรลุข้อตกลงนะฮะในการคว้าตัวโมฮัมเหม็ดออสมานกองกลางทีมชาติซีเรียลูกครึ่งเนเธอร์แลนด์ฐานะโควต้าเอเชียโดยกองกลางวัย18 ปีรายนี้ผ่านการติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในรุ่นอายุไม่เกิน U17 ปี U15 ปีและเลือกเล่นกับทางทีมชาติซีเรียชุดใหญ่โดยผ่านการติดทีมชาติมาแล้วถึง 13 นัดโดยกองกลางเชิงสูงผ่านการค้าแข้งทีมดังในลีกบ้านเกิดมาแล้วมากมายไม่ว่าจะเป็นวินเทสฮานัมเฮราเคิลและก็ล่าสุดสปาร์ตารอตเทอร์ดัมอีกทั้งยังมีประสบการณ์ในลีกเอเชียมาแล้วกับทางอาอันคาริติยาลีกสูงสุดกับทางกาตาร์มาแล้วอีกด้วยในครั้งนี้นะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ 5 โมเมนต์ประวัติศาสตร์ลูกหนังของศรีสะเกษ โดยจังหวัดศรีสะเกษเป็นดินแดนที่บ้าคลั่งหลงไหลในเรื่องของกีฬานอกเหนือจากการเชียร์กีฬาที่กลายเป็นวัฒนธรรมแล้วเรื่องของการสร้างนักกีฬาขึ้นมาประดับวงการกีฬาทีมชาตินั้นก็มีเข้ามาอย่างต่อเนื่องมากมายในหลากหลายชนิดกีฬาฟุตบอลคืออีกหนึ่งกีฬายอดฮิตที่เคียงบ่าเคียงไหล่ชาวศรีสะเกษมาโดยตลอดนะซึ่งการจากไปของบุคลากรกีฬาจังหวัดศรีสะเกษอย่างทางชาติกล้าทรัพย์ทรงพลอดีตกุนซือศรีสะเกษโรงเรียนกีฬาศรีสะเกษและก็เคยก้าวเข้ามาคุมทีมนักเรียนไทยฐานะสตาฟได้สร้างความเสียหายและก็เสียใจให้กับทางแฟนกีฬามากมายเพราะเป็นฟันเฟืองสำคัญที่ช่วยยกระดับการพัฒนาเยาวชนรวมไปถึงนักเตะจนกลายเป็นฐานหลักสำคัญแห่งความสำเร็จในการพาทีมเลื่อนชั้นสู่ทางลีกสูงสุดเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์จังหวัดเลยก็ว่าได้นอกจากโมเมนต์การเลื่อนชั้นแล้วยังมีอีกหลายสิ่งที่จังหวัดศรีสะเกษสามารถสร้างหน้าประวัติศาสตร์มากมายเกี่ยวกับเรื่องในวงการฟุตบอลไทยนี่คือ 5 โมเมนต์ประวัติศาสตร์ลูกหนังจังหวัดศรีสะเกษสร้างแรงกระเพื่อมด้านบวกให้กับวงการลูกหนังไทยจนสามารถจดจารึกประวัติศาสตร์ของคนไทยในจังหวัดนั้นๆได้อยู่นะเริ่มจากที่1กันก่อนก็แล้วกันแชมป์โปรวิเชียนลีกครั้งแรกของประเทศไทยโดยจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี 2543 ศรีสะเกษคว้าแชมป์เป็นทีมแรกนะฮะปีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 12 ทีมจากทั่วประเทศโดยเก็บทั้งหมด 17 แต้มเหนือทางชลบุรี FC รองแชมป์ 1 แต้มหลังลงเล่นไปทั้งหมด 22 นัดชนะไป 14 เสมอ 5 แพ้ไป 3 ภายใต้การกุมทัพของอาจารย์จงกล จันพวงพร้อมทีมงานซึ่ง 12 ทีมที่ลงทำการแข่งขันครั้งแรกนั้นประกอบไปด้วยศรีสะเกษชลบุรี FC สตูล อุดรธานี นครสวรรค์ นครปฐม กรุงเทพมหานคร สงขลา สุราษฎร์ธานี นครราชสีมา และก็เชียงใหม่ และก็สุดท้ายปัตตานี จะมาข้อที่ 2 เลื่อนชั้นสู่ไทยลีกครั้งแรกนะ จังหวัดศรีสะเกษเดินหน้าสร้างทีมฟุตบอลตั้งแต่ลงแข่งขันนามจังหวัดจนพัฒนาตัวเองนะฮะสู่เส้นทางฟุตบอลอาชีพปี 2007 เริ่มต้นลงทำการแข่งขันรายการดิวิชั่น 1 ใช้เวลา 3 ปี สามารถคว้าอันดับ 3 ในปี 2009 ภายใต้การกุมทัพของโค้ชกล้าชาติกล้าทรัพย์ทรงพล หลุนซือที่เพิ่งเสียชีวิตไปล่าสุดเมื่อวันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมาได้โอกาสเลื่อนชั้นสู่ทางลีกสูงสุดครั้งแรกในปี 2010 โลดแล่นบนลีกสูงสุดของประเทศยาวนานกว่า 8 ฤดูกาลนะฮะ ก่อนที่จะตกชั้นไปสู่ลีกรองในปี 2018 ไม่ว่าสถานการณ์ทีมจะเป็นแบบไหน แต่สิ่งที่ชัดเจนคือเรื่องของแฟนบอลที่ไม่เคยทิ้งทีมตามเชียร์แบบไม่ลดละทั้งเกมเหย้าและก็เกมเยือน ต่อมาข้อที่ 3 เอกชัยศรีสะเกษคนแรกลีกยุโรปแข้งไทยคนแรกลีกเบลเยียมนะ โดยหน้าประวัติศาสตร์วงการลูกหนังศรีสะเกษยังสร้างความยิ่งใหญ่และก็สร้างตำนานระดับประเทศหลังจากที่เอกชัยโพนทองชินกลายเป็นนักเตะไทยคนแรกที่ได้ลงเล่นในยุโรปนะฮะกับลีกเบลเยียมด้วยการลงเล่นกับทางสโมสรลียงซันจีรัวทีมระดับลีก 3 ก่อนเดินทางไปเล่นที่เบลเยียมโดยเอกชัยเจ้าของฉายาพราตินีศรีสะเกษมีหน้าที่เป็นผู้ช่วยเนื่องจากเชี่ยวชาญด้านภาษาอังกฤษให้กับทางธนุสิทธิ์ดีเลิศแบ็คขวาร่างโย่งที่ถูกเอเจนต์หมายตาแม้จะไม่ถูกเลือกแต่รองเท้าสตั๊ดและก็หัวใจที่พกติดตัวไปทำให้สร้างโอกาสในการลงเล่นลีกเบลเยียมในเวลาต่อมาโดยปลายของธนุสิทธิ์เดินหน้าทดสอบฝีเท้าถึง 6 สโมสรแต่ไม่ผ่านแต่ว่าเอกชัยลองไปทดสอบกับสโมสรลียงซันจีโรเพียงครั้งเดียวกองกลางรายนี้ได้รับสัญญาอาชีพทันทีโดยวัยเพียงแค่ 18 ปีตอนนั้นจำเป็นจะต้องมีผู้อุปการะยังโชคดีที่ชาวเบลเยียมครอบครัวหนึ่งรับเข้าไปดูแลเรื่องนี้จนได้เล่นฟุตบอลอาชีพครั้งแรกในชีวิตด้วยวัยไม่ถึง 20 ปีในครั้งนี้ ต่อมาก็จะเป็นข้อที่ 4 ครองพลศรีสะเกษคนแรกของเอสลีกนะ โดยครองพลดาวเรืองนะฮะอดีตนักเตะทีมชาติไทยและก็สโมสรฟุตบอลธนาคารกรุงเทพถือว่าเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของชาวศรีสะเกษโดยกำเนิดชีวิตฟุตบอลพุ่งตรงสู่จังหวัดชลบุรีโดยการลงเล่นกับทางอัสสัมชัญศรีราชาจนพัฒนาตนเองสู่วงการลูกหนังอาชีพจนสุดท้ายฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมนำพาไปสู่การเป็นผู้เล่นอาชีพต่างแดนโดยการเซ็นสัญญากับสโมสรบาสเลสเตียเซ็นทรัลในศึกเอสลีกของประเทศสิงคโปร์กลายเป็นแข้งศรีสะเกษคนแรกที่มีโอกาสเดินทางไปค้าแข้งในลีกอาชีพของสิงคโปร์ที่กำลังเฟื่องฟูในยุคนั้น และสุดท้ายข้อที่ 5 นะผมสุภโชคศรีสะเกษคนแรกอินเจลีก โดยเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติจอมเทคนิคทีมชาติไทยยุคปัจจุบันวัย 24 ปีที่สังกัดสโมสรบุรีรัมย์และกำลังเดินหน้าต่อสู้กับสโมสรฟุตบอลคอนเซสโปรศึกเจลีก 1 ซึ่งเป็นลีกสูงสุดของทางญี่ปุ่นโดยสัญญายืมตัว 6 เดือนก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ถือกำเนิดเกิดที่จังหวัดศรีสะเกษก่อนที่จะเข้าสู่ระบบฟุตบอลของสโมสรบุรีรัมย์การโยกไปค้าแข้งยังเจลีกครั้งนี้ทำให้สุภโชคกลายเป็นนักเตะไทยคนแรกของบุรีรัมย์ที่ออกไปค้าแข้งในเจลีกและกลายเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษคนแรกบนเวทีเจลีกในแดนอาทิตย์อุทัยลีกที่ถือว่าเป็นแถวหน้าของทวีปเอเชียในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นที่ข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โพลกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 29 มิถุนายน 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ